สวยใจงาม เนยโชติกาทำบุญวันเกิด มอบทุนการศึกษาให้เด็กยากไร้ ถือเป็นวันเกิดที่อิ่มใจอีกปีหนึ่งสำหรับนางร้ายหน้าสวยเนยโชติกาวงศ์วิลาศซึ่งวันที่ สิบห้า กรกฎาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบแปด ปี โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ไปทำบุญใหญ่ด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือ พร้อมกับบอกความตั้งใจที่จะงดทานเนื้อวัวตลอดชีวิตมาแล้วค่ะ ล่าสุดสาวเนยได้เดินทางสายทำบุญวันพระใหญ่และวันเข้าพรรษา ด้วยการมอบทุนการศึกษาให้เด็กยากไร้พร้อมเล่าประสบการณ์ชีวิตที่เคยลำบากมาก่อน แต่พอตนเองเริ่มมีฐานะและมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้ว ก็อยากจะมอบโอกาสนี้ให้กับน้องๆบ้าง โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพขณะแจกทุนการศึกษาให้กับเด็กๆ และแจกทานให้ผู้ยากไร้ พร้อมเขียนข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่า ตอนเด็กไม่มีตังค์พอเปิดเทอมทีตื่นเต้นที กลัวแม่ไม่มี กลัวแม่หาไม่ทัน หยอดกระปุกเก็บเงินที่เหลือจะไปโรงเรียนทุกวัน ไว้ซื้อสมุดหนังสือขอบคุณความลำบากที่ทำให้มีทุกวันนี้ วันที่มีความสุขกับชีวิตที่มี เลยอยากมอบโอกาสนี้ให้กับน้องๆบ้างค่ะ ก่อนวันเกิดปีนี้ได้มีโอกาสถวายเทียนพรรษา ถวายผ้าอาบน้ำฝน ปวารณาจองตัว เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ วัดวังผาแดง เดี๋ยวจะมาบอกบุญนะคะ มอบทุนการศึกษาให้น้องๆจำนวน ห้าสิบห้า ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท และแจกทานจำนวน ห้าสิบห้า ชุด ถวายสังฆทานต่อพระองค์ต้นบรมครูฟังธรรมะสายสัญญากับอาจารย์เทวฤทธิ์ ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านวังผาแดงที่คัดเลือกทุนและกองทานต่างๆในครั้งนี้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งรวยแถมยังใจบุญ งานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนากับสาวเนยเป็นจำนวนมากค่ะ